ปลาอะไรครับ
ไปต่อ แล้วก็ต่อนะได้ไง แต่ปลาใหญ่นะช้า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  ไหนไหนครับ นะ
อะไรเหรอ
มันอยู่บนโหนมันจะใหญ่
อ๋อ
จิ๊กอะ จิ๊กใหญ่
ตัวใหญ่ไหมลูก
2 โล
2 โลอ่ะ
โอ้โหกดอย่างเดียวนะ
2 โลนะปล่อยเบรกขนาดนั้น
มากดอะไรตอนนี้นะ
ของเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
เนี่ยเหรอ
วันนี้ก็หนีน้ำจืดมาลงทะเลบ้างนะครับ มาลอง jigging นะครับ ก็เป็นเด็กติดสอยห้อยตามไปนะครับ วันนี้ตกปลาทะเลครั้งแรกนะครับ ดูซิว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ วันนี้ ก็นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับ ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ อากาศดีนะครับ เรือออกไปประมาณ 80 โลได้ครับ ใช้เวลาโดยประมาณก็เกือบชั่วโมงนะ กว่าจะถึงหมายครับ ก็หมายก็ตกตามกองปะการังนะครับ ที่มีแบบพวกปลา มาอาศัยอยู่นะครับไปเดี๋ยวติดตามดูผลงานครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ จะได้ปลาหรือเปล่า
มาถึงแล้วนะ
โอ้ยสองจังหวะน้ำมันเท่าไหร่ไม่ได้วิ่งมาเนี่ย
ด้วยความเป็นมือใหม่นะครับ เดี๋ยวก็ต้องลองเหยื่อสดดูก่อนนะ
โอ้ใหญ่เลย
เอาเป็นแบบลูกกุ้งเกี่ยวหลังติดไปนะ เพราะว่าจะสลับสลับครับอยากลอง
ปลาแล้วใช้อะไรเนี่ยใช้
jigging บ้างนะ
ลูกกุ้งเหรอ
แต่อันนี้เอาเหยื่อสดลงมาก่อน ไปถามทางก่อน
สงสัยต้องเปลี่ยนตะกั่วให้ใหญ่กว่านี้หน่อยมั้งลูก
มันจมช้าเหรอ
ใช่ จมช้าไปหน่อย แต่ก็ได้อยู่ น้ำมันไม่ค่อยไหล น้ำเบา น้ำตื้นเนอะ
ไหลแรงไม่กิน
ฮะ
ไหลแรงไม่กิน
เออ น้ำกำลังสวยอ่ะ
ไหนเกี่ยวไงกุ้งอ่ะทั้งตัว
อืม
เนี่ยไม่ต้องตีใช่ไหม
หย่อนไปข้างเรือนี่แหละ
ตรงเนี้ย
ไม่
ตรงไหนก็ได้นะ
อ่า
น้ำก็ไม่ค่อยลึกนะครับ ประมาณ 20 เมตร 30 เมตร อยู่แถวๆนี้ครับ ประมาณ 20 เมตร
กล่องมาสักถังไหม
พอจอดถึงดินแล้วก็ยกขึ้นมาประมาณ
กล่องมาสักถัง สักถุงนึง
ของฟุต เมตร
สักแขนนึง
อ๋อ
เมตรนึงก็ได้เมตรประมาณเมตร
ปักหมุดมานี่เลย
ส่วนมากจะเป็นปลาอะไรตรงนี้
ปลา
อินทรีป่ะ
อินทรีกับกุลา
อ๋ออินทรีกุเราอ่ะ
กุ้งกิน
กุ้งชอบอยู่แล้วกุเราอ่ะ หย่อนมาสักเมตร จะขึ้นมาสักวาหนึ่ง ผิวน้ำ
เมตรหนึ่งอ่ะ
ส่วนมากมันก็กินแบบกลางน้ำอยู่หรือ
อยู่หน้าดินนะหน้าดิน
ไม่แน่ หน้าดิน
พอขึ้นมาประมาณสักเมตรไม่เกินเมตร
เมตรหนึ่งอ่ะ
แล้วออก
แล้วเกี่ยวไงฮะ
อืม
วิธีเกี่ยวก็คือ
นั่นแหละ
เกี่ยวติดหลังไปเฉยอย่างเงี้ยนะ
กลางตัวเรากดลงไปให้ทะลุเลยเออนั่นแหละ นั่นแหละ
ไม้เนี่ยแหละ
นี่แหละ
ไม้เนี่ยเอาแน่
ข้างกะเพรามันต้องเจอพริกผัดพริก
เอาเยอะเนี่ย
เป็นไง
โดนแล้ว
ดูแล้วใช่ไหมเออ
ข้าวกะเพรา เราดูร้อยอันหนึ่ง
มา
โดนปลาอะไรเข้าข้างกะเพรา
ไม่รู้ว่าเบาๆอ่ะ
เบาอ่ะ
<laughs> เบาๆลอยมาเบาๆ
จบเลยเบาๆนี่จบเลย
นี่ไงมาขามาเลย
ข้างกะเพรา
ปลาอะไรก็ไม่รู้
ข้างกะเพรา ข้างกะเพรา
อ๋อ
ก็ปลาตัวแรกจะเป็นปลา
หน้ายาวไปหน่อย
ข้างตะเภานะครับปลา
ยาวไปเหรอ
พวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะครับ
มาถึงแล้วนะ
เพราะแม่งลงหินเนี่ยเพื่อเตียลงหินเนี่ย
ได้ปลาตัวแรกก็มาถึงแล้ว
ไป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 
ลองเปลี่ยนมาจิกกันบ้างนะครับ ผมก็ยังแบบเงื้อเงื้องักนะ ว่ายังหาจังหวะไม่ได้นะครับ งึกงักงึกงัก
ลองช้าๆก่อน
แปลว่ายังหาจังหวะในการจิกยังไม่ถูกนะ
พี่น้อยเกียร์หลุด พี่น้อยเกียร์หลุด ไปเข้าเลยเหรอ เกียร์หลุดเกียร์หลุดสายหลุดเหรอ สายหลุด
ปลาอะไร
โอ้มาหนึ่งตัว โดน
โดนป่ะ
โดนเลย
เอา
หลุดจุ้ยโอ้โหหลุดเฉย
หลุดเฉยนกโดนแล้วโอ้โหเก่งเว้ย เนี่ย นี่เอาตะขอไปหน่อย
มา
ใช่
เฮ้ยหลุดโอ้โห
เอาเดี๋ยวจะเพิ่งยกสิเอ้า
ตึงไว้เฉยเมื่อกี้ไม่ให้ยกเลยนะ
เลย
ตึงไว้เฉย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ปลาตัวแรกผมก็ทำหลุดไปซะแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะ มันนะตกปลาทะเลนะครับแรงดี นี่ครับช่วงนี้เป็นจังหวะเรือครับเรือเสียนะครับ เรือเดินหน้าไม่ได้นะครับถอยหลังได้อย่างเดียว นะก็เป็นช่างพอดีนะครับเขาก็เลยซ่อมกันอยู่ครับผมกับป๋าก็ นั่ง ตกปลาไปเรื่อยๆครับ
เบ็ดไม่คมเปล่า
เกียร์ค้าง เกียร์ถอยหลังไม่ค้างไม่เดินหน้าไม่ได้ ซ่อมได้ไหมเนี่ย ไม่รู้เลย มันถอดไม่ออกไงถ้าถอดออกก็ซ่อมได้อยู่ มันขาดประแจล็อกมีประแจล็อกสักตัวไหม ไม่มีเลยเหรอ
โดน
เอออยู่แล้วเว้ย มันเหยื่อจิกมาจิกเลยมันบอกโดนหลายที่แล้วว่า
<laughs> ปลาอะไรนะ
ไอ้สากไอ้สาก
อะไร
ระวังมันกัดนะลูกอันนี้มันดักปุ๊บก็เอาอันนี้จับให้ดีๆ
อะไร ปลาอะไรนะเนี่ยปลาสากเหรอ
เออ
ปลาสากอะ
เออ
ตัวเล็กอะ
ประสาท
มานะ
ก็สลับไปบ้างครับก็เหยื่อสดบ้างจิกบ้างนะเพราะว่าเราย้ายหมายไม่ได้นะครับ เขากำลังซ่อมเรืออยู่ไม่สามารถย้ายหมายได้ครับผมกับป๋าก็ตกปลา
เอาดึง ขึ้นมามัน เอ้าโดน
นี่ครับปลาข้างตะเภาครับค่อนข้างที่จะเยอะเลย
ติดปลาเหรอ
ปลาค่อนข้างจะดุนะ
ติดปลา ตัวเล็กแหละอย่างเงี้ย ใช่เลย
ใช่
นี่ไงลอยมาเลย
ไม่มีอะไรเลย
ขาประจำ
เอาประจำ จริงๆ เสียเศษเหี้ยเกี่ยวลงไปแม่งแดก
ตรงเนี้ยถ้ามันคามันปกติมันจะคากันไว้นะมันก็ไม่น่าจะหล่น
โดนแล้วมา อีก
เอาเบ็ดขาดเลยนึกว่าไอ้เหี้ย
มา มา เจ้าเดิม
โดนเนี่ย
โดน โดนมาอีกแล้ว อือหือ นี่ใช่เลย เจ้าเดิม
ตัดไปครึ่งท่อน
เปลือง อยู่สิ
อยู่แล้วมาแล้วมาอีกแล้วเจ้าเดิมไซส์เดียวหมด คัดเลย คัดไซส์
กัดเลยใช่ไหม
คัดไซส์เลยเนี่ยใช้ได้อยู่ในเหยื่อเนี่ย เหยื่อตัวเดียวตกปลา3ตัว เมื่อกี้
น้ำ
นี่โดนเนาะ เหยื่ออันเดียวตกปลา3ตัว
ไม่เสียเล็กๆนะเหยื่อตัวใหญ่ๆฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ปลาอะไร ปลาอะไรไม่รู้เนี่ย
ไหน
เนี่ย ปลาอะไรไม่รู้สวยจัง
เนี่ยปลาแสดงมาแล้ว
เนี่ย
เออ
สวยจัง ปลาอะไรนะ
ปลาทราย
ปลาทรายเหรอ
เนื้อกินอร่อยทอด
โอ้สวยดีจัง
สวย
อ่ะ เดี๋ยวมาที โอเค
หมดแล้วมั้งเหยื่อ
เหรอ
เดี๋ยวดันเข้าไป
ปึ๊บทีเดียวคือยังหมดเลยอ่ะ นี่ไงอยู่แล้วเนี่ยอยู่นี่
อยู่แล้ว
ต้องใช้เหยื่อใหญ่ไหม เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่อะ เหมือนเดิม เจ้าเก่า โดนแล้วโดนอะไรไม่รู้
นะ
ปลาอะไรไม่รู้
พริกเหรอ
ใช่ เบาๆอยู่นะเนี่ย รู้ปลาอะไร อ้าว มันยังตามมาอีกเนี่ย
อะไร
เนี่ย
เออกินเหยื่อจิ๊กอ่ะอ๋อ
อ๋อเหงือกติดเหงือกมาเนี่ย
อะไร
ตกเหยื่อจิ๊กยังตามอีกนะ
ตะกรวดต้องลูกใหญ่เลยเนี่ยใช่ไหมให้มันอยู่ในเบ้า ถ้ามันอยู่ในเบ้ามันก็คว่ำหลุด ถ้าหลุดจากเบ้าก็ไม่ได้ ไปเลย
มาอะไร
อื้อหือใช่แล้วล่ะ เขาละ
ฮะ
ใช่เขาละ
เขาแล้ว
เบาๆอย่างเงี้ยใช่แล้ว
เนี่ยครับผมกับป๋าก็ตกกันอยู่2คนนะครับส่วนมากจะได้ปลาเนี่ยครับข้างตะเภานะว่ามัน ดุครับแล้วมันเยอะด้วยครับปลาใหญ่กินไม่ทันเลยโดนปลาเล็กๆนะครับแย่งกินหมด
อืม มันแทงเขาให้
คือหย่อนเป็นติดนะครับหย่อนติดหย่อนติด เหยื่อกุ้งครับตัวหนึ่งนี่หั่น 3-4 ท่อนนี้ตกปลาได้เป็น10ตัวครับ
อืมนี่อยู่แน่ มาอีกแล้ว เจ้าเก่า
โดนเลย
<laughs> เฮ้ยโดนแล้ววะโอ้ย
นี่นะพี่ดูใหญ่นู่นนี่ไม่ได้เอา เรียนเนี่ยวางก็เลยดูแล้วก็เอาไปให้ เบรกก็เบาหน่อยนะ
ปลาอะไรครับ
ไปก่อน ก่อนนะได้นะ แต่ใหญ่นะช้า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  ฮะ
อะไรเหรอ
มันอยู่บนหัวที่มันจะใหญ่
อ๋อ
ใหญ่อยู่
เออ
ที่แบบตั้งแต่ตอนแรก
มาแล้วมาแล้ว
เคย
เคยว่าโอ้แจ๋วเว้ย
ติดลึกกว่าดูก่อนมอสติดไม่ติดลึกลงได้เลย
เดี๋ยวเพิ่ง
ติดตัวเดียว
เอาแบบได้ไว้ก่อน
เกี่ยวปาก แล้ว
ติดปากตัวเดียว
เกี่ยวปาก
เรียบร้อย
ที่เกี่ยวเก็บปลาโอ้โหเข้าติด ไม่มีทางเลย
ถ้าเป็นอินทรีย์เขา
และแล้วผมก็ได้ปลานะครับ ซึ่งตัวค่อนข้างที่จะ พอประมาณครับแรงดีนะครับสู้เบ็ดดีนะครับปลาไซส์ประมาณ
หมานเฉย
ป่าไม่เคยจิกได้เลยเนี่ย
นี้ ประมาณโลนะครับปลาอังเกยนะครับ ถือว่ามัน
เหยื่อสดอันนี้อะไรจิ๊กเหรอ
จิก
เฮ้ยถ้าเหยื่อสดก็ไม่กิน
เออ
มาตอนนี้ก็ย้ายหมายได้แล้วนะครับเรือซ่อมเสร็จแล้วครับแต่ยังดีนะครับที่นานาเขาเป็นช่างนะครับก็เลยไม่ต้องลากเรือเข้าฝั่งครับถ้าลากเรือเข้าฝั่งนี่ต้องใช้เวลาประมาณ
ตอนแดด
นานนะ8 ชั่วโมง10 ชั่วโมงครับเพราะว่าขับเรือออกมาค่อนข้างไกลนะครับ
จับไม่ได้เนี่ย
อือหือ
อยู่ไหมเออ นุก
เฮ้ยตีแล้วช้าช้าช้า
มันเก่งวะอะไรวะ
ช้าช้าเปิดเบรกเบานิดนึง
ครับ
ค่อยๆดูค่อย
มันไม่มีสลิงไหมนุกอ่ะ
ไม่มีครับ
ๆค่อยๆ
อ๋อ ค่อยๆลากมา
ตั้งแต่ป่าตกปลาในจิ๊กไม่เคยได้เลย
ไม่เคยได้
ไม่เคยได้
ไม่รอบมันเล่นรอบเร็ว
อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ยมาแล้ว
ไหน
ช่อนไอ้ช่อน
ปลาช่อนเหรอ
ไอช่อน
เกี่ยวเลยช่อน
ปล่อยไม่ก่อนนะครับ
ตัวใหญ่ไหมลูก
2 โล
2 โลอ่ะ
โอ้โหกดอย่างเดียวนะ
ปล่อยแล้วปล่อยเบรก
มากดอะไรตอนนี้นะ
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
เนี่ยเหรอ
นั่นแหละอันเล็กอ่ะ
อันนี้มันไม่คมอ่ะ
อันเล็กอะฮะ ปลาตัวเล็ก แต่พอตัวใหญ่อย่างเดียวเลยเท้ากระชากสิกระตุกไม่ธรรมดานะไอ้ตับนะกระตุกอ่ะ
โอ้ไอช่อน
มาแล้วมาแล้ว
ช้าช้า
แจ่มเลย
ค่อยๆเล่น มีมาตามไหม
กระตุกใต้ท้องนะอย่ากระตุกหลังนะ
ไม่มีครับ
ใต้ท้องจะติดไม่ต้องรีบให้มันลอยก่อน
ยอมยัง ยัง
นี่แม่งโคตรเก่งเลยอ่ะ แต่กระป๋าตกมาเนี่ยจิ๊กยังไม่เคยเจอเลย
หมายคุกเฉย
เล่นไปเรื่อยเล่นไป
แรงดีนะ กดดิ ยอมยัง
ช้าช้า
เรียบร้อย เฮ้ยเอาหลังมีหนามด้วยเนี่ย
อืม
หลังมีหนามเนี่ย ปลาช่อนทะเล
อืม
เนี่ยปลาช่อนทะเลเหรอ
นี่แหละปลาช่อนเหรอ
หนีปลาช่อนเจอปลาช่อนเนี่ย
เออ
โดนแล้ว
เออจิ๊กเก่งเว้ย มันเก่งวะ
มาแล้ว
ทำไมมันเก่งวะ
มาเบาๆอ่ะ
เออ ไอ้สากว่า
เบาๆมาเลยเนี่ย
เลย วิ่งมันวิ่งตามมาไง
ไม่ตั้งใจกินแล้วเกี่ยวหางอ่ะ
<laughs>
มาไกลจะปี๊ดเลย
อ้าว
โอเคครับ นี่ก็น่าจะเป็นปลาตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าหมดเวลาแล้วครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มันนะครับ ถ้าเรือไม่เสียนี่
อ้าวกุ้งขายกุ้ง
มีโอกาสได้ปลาอีกเยอะเลยนะครับแต่นี่ดันเรือเสียซะก่อนนะ แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ มันนะครับ นั่งเรือออกมาตกปลาแบบนี้ครับ ถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ครับ ไว้มีโอกาสค่อยมาใหม่นะครับ อันนี้เราก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ